น่าทานไปหมดเลยอ่ะพี่
ชอบแกงนี้แกงนี้ต้องเถิบมาแกงนี้ต้องมา
ปลาส้มดีมาก
ปลาส้มเหรอ
ค่ะ
อืมชอบ
ค่ะ
อันนี้แกงอะไรคะ
แกงเห็ดไข่มดแดงค่
โอ้โห ชอบมาก
โอ้ยส
ะ
My favorite
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
พบกับพวก
ะ
ะ
เราผู้หญิงยกกำลัง
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
วันนี้พิธีกรมีห้าคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช
ฟินมาก
่
เจ้าของร้าน
ทำไมสวยจัง
เจ้า
อ่ะ
สวยมากพี่มีนร้านเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ
ร้านอะไรก่อนเลย
อ่า
เออร้านอะไรก่อน
ร้านนี้
ร้านอยู่ดีกินแซ่บค่ะ
ชอบ
อยู่ดีกินแซ่บ
อยู่ดีกินแซ่บ
ใช่ค่ะ
อืมอยู่แถวไหนจ๊ะ
เออ
ก็คืออยู่ที่ตลาดสดธนบุรีนะคะ
อันนี้คือแกง
ยากแพ้แล้ว
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง และที่บูมชอบอีกเมนูนี่ตำเส้นเล็กตำเส้นเล็กทรงเครื่อง
ตำเส้นเล
แพ้หม็ด
ก
นี่นี่นี่ตำหลวงพระบางตำหลวงพระบาง
ตัว signature ของร้านนะคะ
อันไหนจ๊ะ
จ้ะ
นี่เลยค่ะตำ
ตำหลวง
นี่อ่ะ
หลวงพระบ
พระ
เพราะเหตุใดถึงเป็น
าง
signature
เฮ้ยใส่
เพราะว่าคนตำมาจากสปปลาว
อ่
ของแท้
โอ้โหอย่างนั้น
า
ของแท้ค่ะเพราะ
เลย
original
original เลยเพราะว่าเราได้ยกพ่อครัวมาตำ
คุณมิ้นคะอันคำกล่าว
นี่ขออนุญาตชิมนะ
ได้ค่ะ
ที่ว่าชีวิตอยู่ได้ด้วยส้มตำ
ค่ะ
ของร้านเราคือทำไมที่มาที่ไปยังไง
อันนี้ต้องดราม่านิดนึงเมื่อ ห้าถึงหก ปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ทำธุรกิจส่วนตัวก็คือเปิดห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ
อืม
ทำเกี่ยวกับจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
ค่ะ
และเราว่างมากก็เลย
อืม
ขายเสื้อผ้ามือสองที่ตลาดนัดออฟฟิศอะค่ะแล้วมันว่างอีกเราคิดว่าเราเป็นผู้หญิงแซ่บอะค่ะ
ค่ะ อาจ้า
ตอนนั้นกระแสยำส้มตำมาแรง
มาอืม
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่ามาไวเฮ้ยได้เงินไวเราก็ลองทำดู
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงตอนแรก
อืม
ดีมากค่ะดีจนกระทั่งเกิดวิกฤตของโควิด สิบเก้า
อ๋อ
โอ้โหนี่คือก่อนโควิดอีกแล้วก็ยังทำ
แล้วงานงานหนึ่งกับสอง
จ้า
เราจบเลย
จบไปแล้ว
ก็เหลือตรงนี้แหละค่ะ
สูตรเห็นบอกว่าปลาร้าคุณแม่คืออะไรคะ
ก็คือเดิมทีเนี่ยคุณแม่เนี่ยเขาจะมีสูตรของเขาก็คือปรุง
ไหปลาร้าหมักอยู่หลังบ้าน
ประมาณนั้นก็คือทำ
ทำกิน
เรื่องจริง
ทำกินเองใน
เอง
เออจริงๆนะจริงๆนะถ้า
ครอบครัว
ค่ะ
แล้วเราเราก็มาแบบปรับปรุง
คนอีสาน ปรุง
ค่ะ
ปรุงสูตร
ความต่างจากน้ำปลาร้าทั่วไปมันเป็นยังไงอะคะ
แซ่บอ่ะ
ก็คือไม่คาวและไม่เหม็นเกินไป
เป็นไง
สำหรับคนที่กินปลาร้ายากแต่อยากกินจังเลย
เออ
ใช่
กลิ่นไม่ได้
จะมี
กลิ่น
แรง
คนที่ชอบแบบนัว
ไม่ได้แรง
ขอ
เรามีสูตรนัวด้วยไหมคะ
นัวแน่นอนค่ะ
ลากเลยลากเลย
อ่า
บอกระดับได้เลยเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเพราะว่าเราอ่ะเป็นตำตามสั่งอันนี้เป็นตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
บอกระดับได้เลย
อันนี้หายไปครึ่งตัว
อร่อยมากมันคืออะไรคุณมิ้น
อันนี้คือเป็นปลาส้มทอดทรงเครื่องค่ะอันนี้จะเป็นสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
โอ้โห
แล้วก็อัน
ตำผลไม
ผลไม้
นี้
้
ตำผลไม้รวม
ตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบาง
อ่า
อันนี้ตำปลาร้าค่ะร้านเราเริ่มต้นสี่สิบห้าบาท ตำเส้นเล็กทรงเครื่องค่ะ
ตอนนี้เขากำลังฮิตเลยนะจ๊ะเส้นเล
นี่ค่ะ นี่เส้นเล็ก เดี๋ยวบูม็
ใช
ก
เดี๋ยวบูมสาวเส้นให้
่
อันนี้
ดูนี่
ใส่อะไรบ้างคะเส้นเล็ก
นี่
สาวเส้นนะ
ทรงเครื่อง
อย่าสาวไส้นะ
จะมีหมูยอ ไส้กรอกกุ้ง
กุ้ง
นี่ไงเครื่องแน่น
เห็นมีปูอัด
ใช่ค่ะ
มีปูอัดด้วย
ปูอัดกับส้มตำมันมาด้วยกันได้ยังไง อันนี้สูตรมาจากไหนอะ
อันนี้จะเป็นน้องพนักงานเลย
ลองใส่ดู
Request
อ่า
request ก็คือที่จริงเนี่ยสองเมนูเนี้ยเป็นน้องพนักงานที่เขาอะ
นี่ไงปูอัด
ทำ
อยู่แล้ว
แล้วให้เราลองชิม
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเจ๊ลองขายดู
ลองดู
เพราะว่าเราอะขายแต่ตำพื้นๆก็คือตำไทยตำปลาร้าปู
ใช่คุณได้พนัก
ปรากฏ
ปลาร้า
คุณได้พนักงานน่า
ขายดี
ไม่แล้วบูมเห็นใส่ผักบุ้งด้วยเหรอคะ
รักมาก ใช่เนี่ยพี่ชอบตรงอะไรรู้ป่ะเขามีผักต้ม
ใช่ น้ำตกคอหมูย่าง
อร่อยมาก
เราหมักเกิน สิบสอง ชั่วโมงแน่นอนค่ะ แล้วก็
ค่ะ
นี่ไงอันนี้ไง
ค่อยมาย่าง
อันนี้แบบว่าไม่เป็นน้ำตกลองชิมดูสิเขาจะหมักอันนี้จะหอม
อันนั้นคือคอหมูย่างจิ้ม
ใช่คอ
ใช
แจ่ว
หมูแล้วมันน้อยด้วยแทบไม่มี
่ มันน้อยตำแอปเปิลคอหมูค่ะ
ใช่
อ๋อเป็นแอปเปิล
ตามตามแอปเปิลคอ
ใช
มี
หมู
มีแอ่ปเปิลเขียวแอปเปิลแดงนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ต้มแซ่บอร่อยมาก
ต้มแซ่บ
แล้วก็แกงเห็ดไข่
แกง
อ่ะ
มดแดงบอก
เห็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงเฮ้ยบูมอยากให้ทุกคนลองไปกินคอหมูย่างบูมว่าคอหมูย่างต้องขายดีมากแน่นอนใช่ไหม
ดีมากค่ะ
เอางี้ไหมตำหลวงพระ
อ่า
ตอนนี้
บางสดๆไหม
บูมขอเผ็ดขอโทษนะคะ
ลองลอง
อันเนี้ย
เผ็ดน้อยกว่านี้หน่อยเหรอ
เผ็ดมากบูมขอแบบ
เผ็ดกลาง
signature นะ
ตำให้บูมนิดนึงแต่
เผ็ดกลาง
เอาเผ็ดแบบไหนดี
ว่าเผ็ด เผ็ดน้อยค่ะแต่อร่อยมาก
อนุบาลเนื่องจากว่าคุณมินได้นำรถเข้ามาจอดในรายการ
เชิญเลยค่ะคุณมิ้น
นี่
ด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รถคันนี้หาเงินหาทอง
รถน่า
อ่
ใช่ค่ะ
รักมาก
บูมขอ
า
เลยอ่ะ
ขออนุญาตฝากนะประพาไปนะคะเพราะเขาตำเก่ง
มีแซลมอนด้วยเหรอคะคุณมิน
ใช่ค่ะ มีเมนูค่ะ
เก๋ๆ
นี่แซลมอนจะเป็นยำใช่ไหมคะ
เป็นยำเป็นตำได้หมดค่ะ พวกซีฟู้ดมีหมดค่ะ
มินจ๋ารถคันนี้อยู่ที่ร้าน
ไม่แล้วก็มี
อ๋อ
เลยค่ะ
เส้นหมี่กึ่งด้วย
เป็นตำเป็นยำ
อันนี้จะอยู่ที่สาขาตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์ค่ะ คุณบูมกี่เม็ดดีเอ่ย
น้องอยากกินตับ
สองเม็ดพอสอง
พอแล้ว
โขลกละเอียดแล้วใช่ไหมคะ
เฮ้ยเราเห็นกะปิแล้ว
อ่า น้ำมะขาม
น้ำมะขามค่ะมาค่ะ น้ำมะขามค่ะ
บางร้านน่ะไม่ใส่น้ำมะขาม
น้ำมะ
เขาใส่มะนาว
อ่า
ใช่ไหม
ถ้าอันนี้ก็จะตัดนิดนึง
ใช่มันต้องมีหวานนิด
อ่า
ดูสะอาดเนาะค่ะ
นึง
ไอใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะ
อ่า แล้วก็ที่สำคัญนี่ค่ะ
น้ำปู
น้ำปู
น้ำปูเหรอ
ที่สำคัญนะคะ ปลาร้าอันนี้
ปลา
เลิศ
เออเออ นี่มะเขือ
มะเขือ
ไม่เอานิ้วนะคะ ไม่เอานิ้ว
อันนี้มะเขืออะไรคะ
มะเขือ
มะเขือช่อค่ะ
มะเขือช่อ
มะเขือช่อ
มัน ก็คือจะให้ความเปรี้ยวกว่ามะเขือ
มะเขือ
มะเขือ
สี
โถ
แดงอ่
แดงใช
นี่ไงเห็นไหม่
า
ล่ะมะเขือช่อ
มันมันของมันต้องมีแล้วก็ผสมไปนิดนึง
เออ
อืม
มันใช่
และที่สำคัญค่ะมะเขือสามสี
ปลา
อันนี้แหละมันจะ
อ่าทำไมต้องใส่มะเขือเยอะขนาดนี้คะเนี่ย
มันจะกรอบกรอบ
เออ น้องเขาบอกว่าอร่อยค่ะ
ค่ะ
<laughs> พอเสร็จปุ๊บ
วันนี้เป็นลูกน้อง
ใส่เส้น
เราก็เอาเส้น ค่ะโขลกได้
นี่
เส้นต้องแบบเป็นแผ่นๆ
เลย
เป็นแผ่น
อืมเก่งมากเลยค่ะ
นี่จ้ะ เผ็ดน้อยของบูม
สุดท้ายนะคะเราก็ต้องมีแคบหมู
ใส่แคบหมู
แคปแคป
อ่
อ่
อย่างเงี้ย
า
อร่อยแบบ
า
เดี๋ยวบูมไปชิมให้ฝีมือบูมเอง
คุณย่านั่งชิมนั่งชิมนั่ง
ฝากร้านหน่อยค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนบ้างคะ
original ไม่เผ็ด
ค่ะ ร้านนะคะอยู่ที่ตลาดสดธนบุรีค่ะ
เผ็ดกำลังดี
อยู่ที่โซนแชนเดเลียค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตลาดฟู้ดวิลล่ามาร์เก็ตนะคะ
อะไร
อ่าเส้นราชพฤกษ์ค่ะ อยู่ดีกินแซ่บค่ะ
อยู่ดีกินแซ่บขอบคุณค่ะพี่
อยู่ดีกินแซ่บ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
น้องมิ้นเดี๋ยว
ค่ะ
ไปอร่อยจริงๆเพราะว่าน้ำปลาร้าเขามันหอม
เราได้เจอกันแน่อร่อย
จากแซ่บๆเดี๋ยวพาพี่มิ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ดี
อ่า
มีเตี๋ยวไก่ตุ๋นด้วยนะพี่มิ้นนะ
อืม
มีเกี๊ยวกุ้งนะโอ้โหอร่อยมากครูเป็ดคาเฟ่ที่สุพรรณบุรี
ไปค่ะ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูเกี๊ยวหมูต้มยำแล้วก็มีไอติมผลไม้ส่วนก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นลำไยนะคะเราก็ใช้น่องไก่น่องใหญ่ๆต่อหนึ่งชามนะคะอย่าลืมนะคะผ่านมาอู่ทองเมืองสุพรรณบุรีเรานะคะมาไหว้พระใหญ่แล้วอย่าลืมมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวร้านครูเป็ดคาเฟ่ทั้งน้ำผลไม้ปั่นชากาแฟมีหมดค่ะไอติมกะลาไอติมผลไม้
ไลน์
เอาใจคนรักก๋วยเตี๋ยวและของหวานกับครูเป็ดคาเฟ่เปิดมานานกว่า
น่ารัก
สาม ปีค่ะครูเป็ดเนี่ยหลังจากเกษียณก็มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบรรยากาศภายในร้านอบอุ่นแบบนี้เลยตกแต่งแนววินเทจพร้อมเสิร์ฟความอร่อยเมนูที่ไม่ควรพลาด
เป็ดน่ารัก คือ
ก๋วยเตี๋ยวโคตรรวมต้มยำชามยักษ์
ยักษ์จริง
โอ้นี่ไง
ยักษ์ไหมล่ะเพราะว่าเลือกได้สองเส้นนะคะตามใจชอบ
โหตักหมูไม่หยุดตักหมูไม่หยุด
ในชามที่ทุกคนเห็นก็จะมีทั้งหมูสับหมูเด้งหมูหมักลูกชิ้นห
เฮ้ยน่ากิน
โอ้โห
มูไข่เยี่ยวม้าไข่ยางมะตูมเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูน่องไก่ตีนไก่นุ่ม
ตีนดูดีมาก
ดูดีมากเลยอ่ะ
อันนี้คือชามยักษ์และอันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้งหมูสับต้มยำมะนาว
เกี๊ยว แต่น้ำต้มยำน่ากิน
เกี๊ยวทำเองรสชาติจัดจ้านด้วยมะนาวสด
อือหือ
อุ้ยกลืนน้ำลายน่ะ ต่อไปเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโคตรแซ่บแคบหมูน้ำซุปรสจัดจ้านแคบหมูกรอบเพิ่มรสสัมผัสที่น่าลิ้มลอง
อุ้ยชอบอันนี้ กรุบเลย
แคบหมูแม่จ๋า
คือน้ำลายอีกหนึ่งเอื้อกค่ะต่อไปคือก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นลำไยนั่นน่ะ
อุ๊ย
นั่นนะ
มันจะหวานนิด
เนื้อไก่นุ่มเปื่อยหอมหวานด้วยเนื้อลำไย
อ้าย
แม่เห็นลำไยยัง
เห็น
ส่วนอันนี้ของหวานเป็นไอศครีมกะทิในกะลา
น่ารัก
ใช้มะพร้าวอ่อนจากบ้านแพ้วรสชาติกะทิเข้มข้นหอมมันอันนี้บิงซูสตรอเบอรี่หวานเปรี้ยวให้ความสดชื่นคลายร้อนได้ดี
น่ากินจัง
ไม่น่าเชื่อมามาอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวอะไม่ค่อยเคยเห็น
สุดๆร้าน ถูกร้านหยุดวันอังคารเปิด เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นนะคะอยู่ซอยเทศบาลสองท่าพระยาจักรตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อ่า
นี่ทีมงานเราบอกนะคุณปอยเขาบอกว่า
นั่นเอง อร่อย
อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยมาก
คุณปอยบอกอร่อยมากจริงต้องเชื่อคุณ
จริง
ใช่
ปอยนะ
จริง
จริงพอเขาแบบว่าทีมงานเราได้ไปกินร้านอะไรอร่อยอร่อยเยอะไงคุณ
เอามา
ใช่
ร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยแล้วอร่อย
แนะนำ
ถูก
มาก
ส่วนตอนนี้คุณย่าไปไหนอะ
เรามาช็อปกระเป๋าไปใส่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันเพื่อเนี่ยใส่ได้พอดีเลย
ไปช็อป
ขอใส่เอ่อตำหลวงพระบางลงไปได้ไหมคะ
สวยมากลายผ้าขาวม้า อะ
ตำหลวงพระบางใส่ลงไปด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยตามหลวงพ่อบางเดี๋ยวใส่อันนี้เลยลายผ้าขาวม้า
เหมาะ
เออ
เหมาะ
เหมาะ
พักกันสักครู่ดีกว่าค่ะย่า
กับอาหารช่วงหน้าเดี๋ยวมาช็อปกันนะคะของทุกอย่างมี
นี่ของน่าช็อปมากนะคะ อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ เป็นแบรนด์ดอกแก้วแอนละออค่ะ
ว้า
และเราอยู่กับเจ้าของแล้วพี่
ว
นี่
ตุ๊กสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ตุ๊ก
ตุ๊กเจ้าของแบรนด์
สองพันห้า
นี่ไง
หนูเจอสองพันห้า
ขอโทษไม่ต้องตกใจนะคะ
เออ
ค่ะ
ฉีดยาแล้วพี่ตุ๊ก
หนูเจอสองพันห้างงมาก
แบรนด์นี้ดียังไง
ร้านคือร้านของอุ้ยใครคะพี่ตุ๊กโทษที
นางแบบ
คนควายนี่ควาย
นางแบบ
ควายโอ้ย ทักคนสิไปทักควายเลยเนี่ยเสื้อ
ควาย เสื้อเขาสวย อุ้ยทำไม detail
สำหรับคนที่ชอบควาย
detail ดีจังเลยอะ detail ดีจังเลยอะ
สวยไหมฮะ
เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กเล่าดีกว่าเพราะว่าแบรนด์ของพี่ตุ๊กเนี่ยมาจากกาฬสินธุ์เรามีความพิเศษยังไงคะ
จริง
ก็ของเรานี่ก็คืออ่าจะเน้นเป็นผ้าไทย
ผ้าของกาฬสินธุ์
ค่ะ
ค่ะ ส่วนมากก็จะเน้นเป็นอ่าผ้าขาวม้าค่ะ
ผ้าขาวม้า อ่
ค่ะ
นี่อุ้ยแต่เป็นผ้าขาวม้าที่นุ่มนะแล้ว
า
สวยและ
เอามาตัดเย็บ
ก็สวยมาก เรียงสีเนี่ยเยอะมากเลยนะคะแล้วบอกว่านอกจากผ้าขาวม้าแล้วก็ยังมีพวกผ้าฝ้ายอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ก็ทำจากผ้าฝ้ายค่ะผ้าขาวม้าจะมีทั้งผ้าฝ้ายแล้วก็ผ้าไหมแท้ค่ะ
อ๋อทำจากผ้าฝ้าย อ่า
อันนั้นคือไหมแท้ที่ที่
มีผ้าไหมด้วย
ค่ะ
ตรงข้างๆคุณย่า
จริงเหรออย่างใบนี้อะคะเป็นน้องไก่
ค่ะ
น้องลูกเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ใช้ผ้าอะไรเป็นแบบไหนคะ
เป็นผ้าฝ้ายทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็คือจะพิมพ์ลายตัวตุ๊กเองก็คือเกิดปีไก่
อืม
อา
เกิดปีก่าย
ค่ะ
ก็เลยมีน้องไก่น้องลูก
ก็เลยเป็นลูกเจี๊ยบ
เป็น
เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
ลูกเจี๊ยบนี่ก็จะมีทรงแบบนี้ด้วย
อันนี้ใส่เครื่องสำอางไหม
ค่ะใช่ค่ะ
น่ารักดี
ใช่ค่ะ ใส่เครื่องสำอางค่ะ
อันนี้คือ
ใส่กล่องข้าว
ก็ใส่ของใส่อะไรได้ค่ะ
ใส่ของอันนี้ก็เป็นผ้าเดียวกัน
เหมือนกันค่ะ ผ้าฝ้ายหมดเลยค่ะ เซตฝั่งนี้
ผ้าฝ้ายแต่
กล่อง
เซ็ตฝั่งนี้
เนี่ยอันนี้น่ารัก
ว่าลาย
เป็นผ้าฝ้าย
สีกับลายสวยจัง
ค่ะ
มีหลายไซส์
ถูก
ค่ะ
ลายเหล่านี้จริงๆมาจากกาฬสินธุ์อย่างเดียวหรือมาจากที่ไหนบ้าง
อ่ามาจากหลากหลายจังหวัดค่ะ
อ่า
แล้วพี่ตุ๊กไปเอามาจากยังไงบ้างเออ
อย่างเช่นอย่างเช่น
อันนี้จะเป็นของทางอ่าราชบุรี
อ๋อราชบุร
ราชบุรีอ่า
ค่ะ
ี
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วตอนนี้ก็จะมาจากบ้านโพนกาฬสินธุ์ค่ะ
บ้านโพนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ค่ะ
ค่ะ
หมดเลย
ตรงนี้คือบ้านโพนหมดเลยอ่า
อันนี้กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์หมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราเลือกยังไงอะคะแต่ละจังหวัดผ้าขาวม้ามันต่างกันยัง้
โอ
ก
ไงอะคะ
ลายมันต่างกันยังไงคะ
็ อ่าอยู่ที่สีสันเลยค่ะ ว่าคือ
แค่สี
ใช่คือสะดุดตาสีไหนที่มันอ่าสีสันสวยสดใสไม่ฉูดฉาดจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะนี่แพทเพิ่งรู้ว่าผ้าขาวม้าหรือ
ก็เอามาทำ
ค่ะ
ลายเนี่ยของแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน
แล้วแต่เขาจะทอเนาะ
มัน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 แล้วแต่อะค่ะบางทีเขาทอมาแต่ละครั้งก็สีอาจจะไม่เหมือน
เออ
สี
กัน
อา
ไม่เหมือน่
ค่ะ
นะ
อ่ะมาดูราคาหน่อยดีกว่าแต่ละใบราคาเริ่มต้นจากใบด้านหน้าอย่างนี้ใบประมาณนี้มัน
ลาย
ใส่เครื่อง
มีสองไซส์
อืมอืมนี่นี่นี่อ่ะ
เขียนใส่เครื่องสำอางได้
ค่ะ
อ่ะอย่างนี้เท่าไหร่
อ่า
น่ารัก
บ้างคะสองใบนี้
อ่าใบใหญ่นี่จะสองร้อยห้าสิบ
คนละไซส์นะ ใบใหญ่สองร้อยห้าสิบใบเล็กล่ะคะ
อ่าร้อยเก้าสิบค่ะ
มีซิปมีซิป
ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
อย่าง
แล้วถ้าเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางล่ะคะ
น่ารักมาก
ตัวนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ
ค่ะ
อ่ะขึ้นมาหน่อยนี่อันนี้เป็นกระเป๋าแบบ
อ่าใบใหญ่
tote bag tote bag
อ๋อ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 
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
คุณบูมลอง
สี่ร้อยเก้าสิบคุณ
น่ารัก
เบาดีนะอันเนี้ยเบา
โอเคนะเนี่ยแล้วเบาเบาด้วย
แล้วก็สายเขาเป็นหนัง
สายแข็งแรง
ใช่
ค่ะ
นี่มีแบบว่าสองด้านด้วยนะ
เออ
ช้อปปิ้ง bag ของ
ค่ะตัวนั้นจะใช้ได้สองด้าน
และอย่างที่ที่คุณย่าจับอยู่นั้นคือเป็นเท่าไหร่
สองด้าน
กระเป๋าสองด้านค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ด้านในก็ใส่ของได้
ใช่ค่ะ ใส่ได้ทั้งสอง
อืม
สลับมา
ด้าน
อย่างนี้สองด้านแพงไหมคะ
ก็ไม่แพงค่ะสองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบคุณอันนี้น่ารัก
เนอะ
ค่ะตอนนี้ใส่
จริง
อันนี้น่า
โน้ตบุ๊ก
อัน
รัก
ใส่แท็บเล็
นี้ไซส์นี้
iPad
ตได้ค่ะ iPad
แท็บเล็ต
ใส่ iPad อะไรก็ตามคุณ
แล้วก็ห้อยกระเป๋าแบบ
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบแล้วก็ไปหา
แล้วห้อยนี่
แล้วห้อยหน่อย
พวงกุญแจใส่อันนี้นี่เป๋าเหรียญเป๋าเหรียญ
กระเป๋าใส่เหรียญค่ะแปดสิบเก้าบาทค่ะ
หรือไม่ก็ตุ๊กตาก็ได้
แปดสิบเก้าบาทคุณน่ารักมากแล้วอันนี้เป็นแนวลักษณะแบบที่มันเป็นผ้าขาวม้า
ต่อมา อ่า
ค่ะผ้า
มาดูเป็นใน
อันนี้เป็น
ฝ้าย
ส่วนของผ้าไหมบ้างดีกว่า
ผ้าไหม
ผ้าไหม อย่างนี้ผ้าไหมก็คือเอามาจากหลายที่หลายถิ่นเหมือนกันไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีที่ไหนบ้างคะ
อันนี้จะเป็นของที่บ้านเลย อันนี้ของที่ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเก
ศรีสะเก
ษ
ษอ่า
อันนี้จะของโคราชค่ะ
ศรีสะเกษ
โคราชเออมันก็ต่างกันนะ
โคราช
มันคล้ายกันเหมือนกันแต่ว่ามันก็
ค่ะ
มัน
มันคล้าย
ลาย
คล้ายกันอะแต่สีไหม
แต่พอเวลามาดูใกล้ๆกันเราจะเห็นถึงความต่าง
ลายมันต่าง
ค่ะ
ลายอันนี้อะคะ
อันนี้ของกาฬสินธุ์ค่ะ บ้านโพน
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
ค่ะ
อ่าอุ๊ยอันนี้สวยมากนะประภา
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
อันนี้ของที่บ้านเองค่ะ
เป็นไหมสะท้อนคุณมองอย่างนี้เหมือนน้ำตาลแต่ถ้ามองเหลือบเหลือบเหลือบมองเหลือบเหลือบเป็นเขียว
เออมันเหลือบเหลือบมันเหลือบเหลือบ
แล้วเขาออกแบบสปอร์ตน่ารัก
ใช
ค่ะ
วัยรุ่นใช้
ค่
ลายก็คิดเอง
่
ะ
หมดเลยค่ะ
อ่า
เนี่ยน่ารักมากคุณน่ารักมากอย่างอย่างผ้าไหมอยากรู้ราคา
นอกจากนั้น อ่าราคาราคา
ของผ้าไหมนี่แพงกว่าผ้าขาวม้าเยอะไหมคะ
แพงแพงค่ะ ก็ด้วยวัตถุดิบและต้นทุนก็ต่างกัน มันจะตัดแต่งกับหนังแท้ค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้หนังแท้
หนังแท้ค่ะ
สนนราคาสักเท่าไหร่คะที่บูมจับ
อ่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้สองพันดิฉันคิด
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ไปถึงนู่นแล้วนะเกือบหมื่นแล้วนะเพราะมันเป็นผ้าไหม
เออพอผ้าไหมเนาะ
อันนี้ผ้าเกือบทั้งผืนเลยค่ะ
ผ้าไหมแต่มันเป็นหนัง
ทั้งผืนอะ
ผ้าเกือบทั้งผืนอ่ะแล้วถ้าอย่างเป็นใบใบเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใบเล็กๆ ตัวนี้จะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบค่ะ
เนี่ยซื้อไปใครจะไปต่างประเทศหรืออะไรนะซื้อแบบเออคือ
น่ารักเลยอ่ะ
ไปงานเที่ยวงาน
แบบว่า เออเนี่ยแล้วมีอันนี้ทรงนี้น่ารักมาก
เออ
ค่ะ หนึ่งพัน
ใช
ทรงนี้น่ารัก
เก้าร้อยเก้าสิบ
่ใช่
มากคุณน่ารักไหม
น่ารัก
เอง
สีสวยอันเนี้ยเออ
อันนี้ทรงนี้น่ารักมาก
อ่าอ่า
ทีนี้เราเห็นว่าคุณย่าใส่เสื้อรูปน้องควายอันนี้ยังไงอะคะคุณตุ๊ก
ค่ะ เพราะพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีควายในดวงใจ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ลาย
ชอบ
น่าจะมีน่าจะมีใครในดวงใจมากกว่า
น่ารัก
ใครมีควาย
อืม
น่าร
เออั
กของ
น่ารัก
เสื้อพี่เลสน่ารัก
อันนี้
อย่างนี้
อ่า
มีที่มายังไงคะพี่ตุ๊กเสื้อควายอันนี้
ได้เลย
เสื้อควายกางเกงควาย
ก็ เป็นความคิดของพี่อีกคนหนึ่งอะค่ะ คือพี่อ้วนที่ทำด้วยกันเนี่ย คือ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเขาอยากจะทำเสื้อที่มันเป็นรากเหง้าของ
ชาวบ้าน
อ่
เออ
ใช่ใช่คนไทยสมัยเมื่อก่อนนะ
า
ชาวนานะ
คะ ใช่ คือจะขาดไม่ได้เลย เวลาทำไร่ไถนาก็จะต้องมีน้องควาย
น่ารัก
น้องควายน้องควายน่ารักนะน้องควายฉลาดมากเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วก็
เพราะว่าเขามีกางเกงช้างแต่ของเราเป็นกางเกงควาย
แล้วก็มีกางเกงควาย
อ่
ค่ะ
น่ารักนะมีชาวนาด้วยอย่างเงี้ย
า อันนี้คือลายทุกอย่างเราออกแบบสกรีนเอง
มันจะเป็นเหมือนวิถีชีวิตของคนไทยสมัยเมื่อ
วิถีชีวิต
อ่า
ก่อนเลยอะค่ะ
ออกออกแบบแล้วก็สกรีนเองอะไรอย่างนี้หมดเลยไหมคะ
มีควายเล็กควายใหญ่แล้วแต่
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำออกหมดเลยแล้วตอนนี้บุมว่าหลายคนเขาสนใจและอยากจะเอ่อซื้อนี่ไปติดตามอะไรได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ติดตามได้ทางเพจค่ะ Facebook ค่ะ ดอกแก้ว and เอ แอล เอส เพจหลักค่ะ
ดอกแก้ว and เอ แอล เอส เพจหลัก
อะไรก็ขึ้นให้ใครอยากอุดหนุน
ค่ะ
ใครสนใจ
ผลงานของชาวบ้านนะคะจากหลากหลายจังหวัดแล้วก็วิถีชีวิตชาวนาก็อุดหนุนกันได้ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณ
ช่วยชาวบ้านหน่อย แซ่บมาก
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คะขอบคุณค่ะน่ารักมากน่ารักมากทุกคนสนับสนุนนะแบบออของของแบบว่า
ค่ะ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านแล้วก็แบบทำเองแล้วคุณภาพแบบดีด้วยนะคะออกแบบเองอีกต่างหากถือไปเออมิลานแฟชั่นวีคไม่
อืม
ถูก
ซ้ำใครคุณ
แต่ตอนนี้ไปที่
อย่างน้อยฉันใส่เสื้อควายนี่ไม่ซ้ำแน่
บ้านเขาครามก่อน
ไปไปได้เพราะว่าจะให้ทุกคนขี่ เอ ที วี ไปเลย
อยากขี่
อยากขี่ใช่ไหมอยากขี่ต้องไปที่นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมสุดฮิตค่ะ
นี่อุ้ยอยากขี่
นี่
น่ารัก
บอกเลยว่าควรจะไป
อุ้ย
เด็กขี่
สำหรับที่นี่
อุ้ยอุ้ยชอบอย่างเงี้ยชอบที่มันแบบว่า
แล้วปกติ
ไปหลายๆ
โอ้
เวลาขี่ เอ ที วี อ่ะบางที่อ่ะจะเป็นแค่เออ
คนเดียว
อันนี้นี่นี่ลงน้ำอย่างนี้
ที่เรียบเรียบ
ที่เรียบๆแต่อัน
เลยชอบมาก
อันนี้ลงขึ้นเขาลงห้วย
นี้เป็นทางขึ้นเนินลงน้ำใดๆ ว้ายสวยมาก
สวย
กิจกรรมท่องเที่ยวด้วยรถ เอ ที วี นะคะ ที่พื้นพื้นที่บ้านเขาครามค่ะ ที่พัทลุงนะคะ ตอนนี้ฮิตมากค่ะ ใครที่เป็นสาย adventure พลาดไม่ได้เลย เพราะคุณจะได้ขับรถลุยป่า ลุยเขาแล้วก็ชมธรรมชาติที่บ้านเขาครามนะคะ คุณนุค่ะ ผู้จัดทริปเอ
โอ้โห
ที วี โอ้โห
adventure สุด
โอ้โห
ใช่
อะไรสุด
เขาบอกว่าเริ่มต้นกิจกรรมเนี่ยจากนักการพานักท่องเที่ยวนะคะขับรถ เอ ที วี ค่ะได้สัมผัสธรรมชาติผ่านเส้นทางหมู่บ้านนะคะสวนผลไม้นะคะไร่เกษตรของชาวบ้านนะคะจากนั้นก็นำมาเป็น
กวาง
อุ้ยดีอะ
น่ารักมาก
จากนั้นเขาก็เลยนำมาเป็นทริปเดินทางนะคะให้ไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะแล้วก็ชื่อดังของที่นี่คือการไปดูกวางค่ะ
นี่ไง
สวนกวางเปิดบ้านเขาครามที่เขาเลี้ยงกวางนะคะบนแบบระบบเปิดค่ะเราสามารถไปชม
ให้อาหาร
ให้อาหารแล้วก็ได้อยู่กับน้องอย่างใกล้ชิดนี่
น้องไม่ถีบ
น้องไม่ถีบแน่นอนแต่ไม่แน่แต่ไม่แน่ทุกคนและปิดท้ายกิจกรรมนะคะจะพาไปชมน้ำตกเขาครามเล่นน้ำพักผ่อนหย่อนใจตามธรรมชาติ
แต่ไม่แน่
ดูฉ่ำ
จบทริปค่ะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยชอบอันเนี้ย
ว้ายสวยมาก
เก
สวยจังเลยอ่ะ
๋
เฮ้ย
น้ำใสมากจริง
เนี่ยชอบอย่างเงี้ยที่มันต้องแบบ ลงเขาลงห้วย
ไม่ละ เอที วี บางที่นั่งได้คนเดียวแต่อันเนี้ยเด็กๆนั่งด้วยได้
อุ้ยลงเล่นน้ำ
เนาะ
ใช่และใครสนใจนะคะไปค่ะสอบถามเขาได้เลยจองทริปล่วงหน้าได้นะคะกับคุณนุนะคะกิจกรรมท่องเที่ยว เอ ที วี บ้านเขาครามนั่นเองคุณเฮ้ย
เฮ้ยอยากอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยดีมากเลยอะ
ดีมาก
เนอะแช่น้ำอย่างนี้น้ำก็ไม่ลึกใสสะอาดไปสิพัทลุง
ใช่คือคือเหมือนมันเป็นกิจกรรมที่ครอบครัวสามารถร่วมสนุกร่วมกันได้อะ
แล้วสูตรบรรยากาศธรรมชาติ
เด็กชอบตายเลยเนี่ยแล้วใส่เสื้อควายไปด้วยเนี่ย
เหมาะ
ๆเออ
เหมาะมากอ่ะ
เข้า
มามาช็อปกันไหมกางเกงคงเกงควาย
เอา
นี่บูม
เสื้อเอาเสื้อเอาเสื้อกับกางเกงให้เล็ก
บูม บูมเอากระเป๋าอยู่แล้วเพราะว่ากระเป๋าเขาเวลาเปิดมางงมากเลยนี่
เออ นี่ จริงจังเรื่องควายกันนะเอากระเป๋า
ย่า ใบเนี้ยพอเวลาเปิดมางงนี่อยู่ๆมีใจเฉยเลย
ใส่เงิน
โอ้ยคุณผู้ชมอย่าไปสนใจค่ะช็อปต่อ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
วันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะจากชากะค่
นี่ไง
วันนี้
ะ
แพทถึงขนาดต้องปลีกตัวออกมา
พวกเรา ปีกมาทางนี้
ขอบคุณด้วยวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะพวกเราผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ยกกำลัง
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 แจ๋ว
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 สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เนี่ยชัดเจนแล้ว
ค่ะ
โอ้ยเหนื่อย
ว่าปลีกออกมา